นี่ดูในหนังสือของนักเรียนจะอยู่หน้าหน้าอะไรลูก สามสิบอะไร ยี่สิบแปด ใช่ไหม คำถามข้อที่หนึ่งถามว่า What time does Jonathan wake up? แปลได้ไหม แปลได้ไหม ไม่ไม่สิยังไม่ได้ให้ตอบสิเพราะยังไม่รู้เลยว่าเขาตื่นกี่โมงจะตอบได้ยังไงถามว่าแปลได้ไหม แปลได้ สลัน สลันแปลได้ไหม ถ้าแปลไม่ได้อย่าคุยนะ number two อ่ะ number two ถามว่าอะไร What does he have for breakfast? แปลว่า แปลว่า เออเขาทานอะไรเป็นอาหารเช้านะคะอาหารเช้าอ่าเช่นอะไรคะสปาเกตตีอะไรอีกนะ ฮะ bread coffee coffee egg อ่านั่นแหละอ่าโอเคสปาเกตตีเพดดิกรีได้ทั้งนั้นนะ อ่า number three เอ่อ what time does he leave home? แปลว่าอะไร เขาออกจากบ้านกี่โมงสามข้อเดี๋ยวฟังเทป แล้วตอบได้ไหม Yes or no? อ่ะงั้นเชิญรับฟัง
Jonathan's Day. Lesson A. A typical day. Exercise two B. Listen to Jonathan and answer the questions.
What time do you wake up?
ผู้สัมภาษณ์ผู้หญิงถามว่า เอ้ยไม่รู้เรื่อง
Well, I...
ไม่รู้เรื่องเลย
Answer the questions.
What time do you wake up? Well,
เอ่อ what time do you wake up? Wake up นะ wake up เป็น wake up เออคุณตื่นกี่โมงอ่ะไปฟังนะคะ
Time do you wake up? Well, I usually wake up at half past eight.
อะไรคะ half past เอ๊ะรู้ โอ้ยอย่าให้กอบ่อย
Well, I usually wake up at half past eight.
Half past eight good job เก่งมากนะคะเก่งมากจดไว้ก่อนนะคะ half past eight เขียนยังไงต่อไปนะคะต่อไป
And um, listen to the news on the radio.
อ่าอะไรคะอะไรอะไร radio ใช่ไหมอะไร radio เขาทำอะไรกับ radio ฟังใหม่ค่ะ
I wake up at half past eight and um, listen to the news on the radio.
อะไรคะ listens listens to the news listen to the news listen to the news ฟังข่าว on the radio ฟังข่าวอะไรฟังข่าววิทยุ listen to the news on the radio ใช่ไหมอยากให้ฟังไม่อยากให้ฟังเสียงครูหรอกอยากให้ฟังฟังเสียงเขาจริงๆโอเคอ่ะต่อนะคะต่อไป
Then I get up.
Then I พอพอปิดปั๊บฮะฟังดิพอครูปิดปั๊บฮะแล้วครูก็ต้องมากรอแล้วมันเสียงว่ากุกกักกุกกักกุกกักน่าเกลียดเกณฑ์ไก่ที่อยู่ในกรงลูกลูกไก่อยู่ในกรงแล้วจิกอะไรปอกปอกปอกเอาไหม
Listen to the news on the radio. Then I get up.
Then I get up อ่าลุกขึ้นลุกขึ้น Then I get up ต่อไปนะคะ
Have a shower.
Have a shower ทำอะไรคะอาบน้ำเออ good job เก่งเก่ง have a shower นะไป
Get dressed.
Get dressed เดาได้ใช่ไหมเดาได้ใช่ไหมใช่เพราะเรารู้ศัพท์ไงเราเดาได้ Have a shower get dressed อาบน้ำแต่งตัวใช่ป่ะเออเอาหูหูเริ่มใช้การได้แล้วนักเรียนนะหูเริ่มใช้การได้แล้วอ่ะฟังฟังครูอย่าฟังเพื่อนข้างหลังข้างหลัง
For breakfast,
เอ่อ breakfast breakfast มีนะคะเขาถามว่าอะไรนะคะโจทย์ทานอะไรข้อสองนะคะฟังให้ดี
um, I have a cup of tea.
มีสปาเกตตี้อะไรคะ coffee คนละเรื่องเลยฟัง
Breakfast, um, I have a cup of tea.
ฟังนะ อะไรคะ A cup of tea a cup of tea ชาหนึ่งถ้วย a cup of tea อันนี้ฟังเป็นสปาเกตตี้ปลา coffee อย่างนี้ไม่ได้ <laughs> นะเออ a cup of tea ต่อไปต่อไป ฟังฟังฟัง
That's all.
That's all. That's all. That's all. No ไม่ใช่ซุปค่ะ That's all. That's all. เออ แค่นั้นล่ะ That's all. That's all ไม่ใช่ the soup <laughs> เขาบอกว่าทานแค่ถ้วยเดียวเท่านั้นล่ะค่ะ เอาซุปอีกเหรอ <laughs> ไม่ใช่อ่ะฟังใหม่นะคะ
I have a cup of tea. That's all.
นะ That's all. That's all แค่นั้นล่ะ That's all ต่อไปนะคะ ต่อไปข้ออะไรนะคะ ข้อสามนะคะ leave home
And I leave home at nine o'clock.
อ่า nine o'clock ชัดนะคะ
Exactly nine o'clock.
Exactly nine o'clock เก้าโมงตรงตรงเฉียบเฉียบนะคะเก้าโมงตรงนั่นเองสามข้อตอบได้แล้วใช่ไหมคะ A cup of อะไรเท่านั้นเอง A cup of tea, just a cup, just a cup of tea, not spaghetti, not um, coffee, not soup, okay, and not pedigree, okay? That's all. That's all ใช่ไหมเขาใช้คำว่า that's all แค่นั้นเองนะ ได้นะคะอ่ะไม่ยากเย็นอะไรเลย ทีนี้ ทีนี้มาดูภาพ ภาพนี้เป็นภาพของอาหารง่ายๆนะคะ What time do you get up? What do you have for breakfast? ก็แล้วแต่ให้ตั้งคำถามว่าตื่นกี่โมง ทานอาหารกี่โมงนะ ไม่ยากใช่ไหมคะ ไม่ยากอ่ะทีนี้เดี๋ยวครูจะให้ดูอะไรคำว่า a typical day typical day หมายถึง วันอะไร วันอะไรคะ Typical day คือถ้าใช้คำว่า typical คืออะไรที่ทำเป็นแบบอย่างทำเป็นกิจวัตรประจำวัน จะทำอย่างนี้เป็นประจำ ถูกไหมคะ อ้าวเรามาดูนะคะ มีอีก มีอีก Read about Jonathan, listen and write the times and the food อ่ะตอนนี้มาอีกช่องหนึ่ง หน้าเดิมไหมคะ หน้าเดิมไหม หน้าเดิม อ่ะเรามาดูคร่าวๆก่อน ก่อนที่เราจะไปฟังเทปนะคะ มี Jonathan starts work at the radio station at เดี๋ยวใส่เวลา เดี๋ยวใส่เวลาตรงนี้นะคะเอ่อ for lunch he has ทานอะไร he finishes he เห็นไหมคะ เอกพจน์บุรุษที่สามเติม es ถ้าลงท้ายด้วย hh นะคะ at เท่าไหร่ อันนี้ให้เติมเวลานั่นเอง แล้วก็เติมเรื่องของอาหาร เอาข้อมูลที่ไหน ถ้าไม่มีเทปให้ฟังเอาที่ไหน ไม่ใช่มั่วไม่ใช่แต่งเองค่ะ แต่งเองได้ไงมันมีตรงไหนเอ่ย ตรงไหน อ้าวไม่รู้อ้าวพลิกมาค่ะขออนุญาตพลิกนะคะ นี่หน้าแรกค่ะ ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้การบ้านนะคะอ้าวไปทำตรงนี้มาตรงนี้คือ เรื่องราวของโจนาธานพอสังเขปกับที่ฟังเมื่อกี้นี้ลองเอาไปเติมดูได้ไหมคะเอาดินสอเติมเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาเฉลยกันโอเค โอเคอ่ะ หมดเวลา That's all for today ครั้งหน้าพบกันเรื่องของ เอ่อ typical day ตอนต่อไป ตอนที่สอง ครั้งหน้าพบกัน นะคะ ฟังทันไหมเอ่ย อ่ะทัน อ่ะไปเลยค่ะ See you again next time. Bye.